เดี๋ยววันนี้เรามาดูบ้านสร้างใหม่ที่อยู่ในเขตของตำบลพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีกันครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าจะติดกับถนนลาดยางสาธารณะแบบนี้ แล้วก็มีคลองสาธารณะอยู่หน้าบ้านครับ เพิ่มความสดชื่นให้กับตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลย ด้านหลังครับเราก็จะมองเห็นวิวเขาแร้งแบบนี้ด้วยนะครับ โดยที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จครับ ติดถนนสาธารณะ 2 ด้าน เนื้อที่อยู่ที่ 250 ตารางวาครับ โดยเราแบ่งพื้นที่นะครับ 150 ตารางวา ปรับถมมาในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับทำการเกษตรได้ หรือถ้าเกิดว่าใครจะมาเปิดร้านค้าร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ลานจอดรถแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใครมีไอเดียจะปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม อันนี้ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนเนื้อที่อีก 100 ตารางวาครับ เราปลูกตัวบ้านเนี่ยเต็มพื้นที่เลยครับ โดยที่เรายกสูงขึ้นมาจากพื้นเดิมเนี่ยถึง 1.5 เมตรนะครับ โดยที่เราทำฐานแพยึดสเตย์เอาไว้อย่างแน่นหนาแข็งแรงแน่นอนครับ จะเห็นว่าตัวบ้านของเรานะครับ จะสูงกว่าบ้านเพื่อนบ้านด้านข้างและก็ด้านหลังด้วยนะ โดยล้อมรอบนะครับของตัวบ้านเนี่ยเราก็จะมีรั้วเหล็กนะครับล้อมรอบเอาไว้เพิ่มความปลอดภัยได้อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ส่วนเสาที่เห็นลูกศรชี้อยู่นี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมีป้ายไฟร้านค้ามาติดเอาไว้ให้นะครับ โดยที่หลังนี้นะครับเราทำเป็นบ้านสไตล์ร้านค้านะครับ โดยที่สำหรับใครที่อยากจะมาอยู่บ้านต่างจังหวัดและอยากมีกิจการเล็กๆเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ลองดูหลังนี้ได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีว่าหลังนี้เป็นบ้านสร้างใหม่นะ เข้ามาครับก็จะเจอกับพื้นที่ลานจอดรถตรงนี้นะครับ ที่สามารถจอดได้ถึง 2 คันครับ แล้วก็ภายใต้ชายคาด้านหน้านะครับ เราก็จะมีพื้นที่ที่สามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือรับประทานอาหารสำหรับใครที่อยากจะเปิดเป็นร้านค้าร้านอาหารเนาะตรงนี้ก็ สามารถให้ลูกค้ามานั่งรับประทานอาหารบริเวณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับเราแบ่งโซนไว้ชัดเจนครับ จะเป็นโซนของร้านค้าแล้วก็ภายในตัวบ้านนะครับ โดยแยกประตูชัดเจนครับ ประตูกระจกตรงนี้เข้ามาก็จะเป็นในโซนของร้านค้าที่มีอุปกรณ์นะครับ ต่างๆ ให้เรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นเชลฟ์วางสินค้าแล้วก็ตู้แช่ โชว์สินค้าที่เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็ตู้แช่สินค้า 2 ใบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็มอบให้กับลูกค้าไปเลยครับ ภายในห้องนี้เขามีแอร์ติดตั้งให้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็สินค้าต่างๆ ภายในห้องเราก็ยกให้ไปด้วยเลยครับ ด้านหน้าครับมีโต๊ะบาร์สำหรับนั่งเล่นหรือนั่งรับประทานอาหารได้ แล้วก็มีเคาน์เตอร์สำหรับประกอบอาหารน้ำชงน้ำดื่มนะครับ อันนี้ใครมีไอเดียจะมาทำต่อก็สามารถทำได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นของใหม่นะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้ให้ อย่างที่บอกครับเราแยกประตูเอาไว้2ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโซนของที่พักอาศัยครับ เข้ามาก็จะเจอกับ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำสำหรับห้องแรกนะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นพื้นที่เก็บสต็อกสินค้านะครับ อาจจะไม่ได้เปิดพาเข้าไปดูนะ เรามาดูห้องนอนห้องที่ 2 กันครับ โดยที่ห้องนอนห้องที่2นะก็ติดแอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ จากมุมนี้นะครับ ด้านหลังเราก็จะมองเห็นวิวอากาศของเขาแล้ง แล้วก็ บ่อน้ำของเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ใกล้กันครับก็จะมีห้องน้ำให้1ห้องนะครับ ห้องน้ำนี้ก็ปูกระเบื้องเอาไว้เรียบร้อยครับ ง่ายต่อการทำความสะอาดครับผม อย่างที่บอกครับของเราพื้นที่จะแยกออกมาอย่างชัดเจน แต่ก็มีประตูที่เชื่อมต่อนะครับ ไปยังพื้นที่ที่เป็นร้านค้าด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ บริเวณด้านหลังของร้านค้าก็จะมีประตูที่เปิดเข้ามาบริเวณที่เป็นโซนของครัวได้เช่นเดียวกันครับ ในครัวก็มีอุปกรณ์ไว้ให้ครบครันนะครับ ทั้งฮูดดูดควัน แล้วก็มีเคาน์เตอร์สำหรับประกอบอาหารครับ ถ้าเราเปิดประตูออกมานะครับ ก็จะมาเชื่อมต่อกับบริเวณหลังบ้านที่จะมองเห็นบรรยากาศของเพื่อนบ้านสวนของเพื่อนบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็นบริเวณสวนด้านหลังบ้านของเราด้วยเช่นกันครับ ซึ่งโดยรอบของตัวบ้านทางฝั่งนี้นะครับ เราก็เทคอนกรีตแล้วก็ปูกระเบื้องเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเดินมาตากผ้าเดินมาเป็นมุมซักล้าง เชื่อมต่อกับบริเวณหน้าบ้านที่สามารถเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนบริเวณหน้าบ้านก็ทำหลังคาปกคลุมเอาไว้ อันนี้ก็สามารถมานั่งได้เช่นเดียวกันครับ และสำหรับพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 70 ตารางเมตรครับ อันนี้เฉพาะตัวบ้านนะครับ ไม่รวม หลังคาที่ยื่นออกมาด้านหน้าทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ถ้ารวมแล้วเนี่ยก็น่าอยู่ที่ประมาณ 100 ตารางเมตรได้ครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีทครับ โครงสร้างเป็นคสร ตัวผนังครับเป็นอิฐบล็อกครับ เราทำฐานแผ่แล้วก็ยึดสเตย์ตัวฐานรากเอาไว้อย่างแน่นหนานะครับ ภายในมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องที่เป็นโถงร้านค้า แล้วก็ 1 ห้องครัวด้วยครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าบ้านหลังนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ ทำเลของแปลงนี้ครับ เราจะอยู่ใกล้กับคลองชลประทาน แล้วก็ตรงนั้นจะมีตลาดนัดครับ ซึ่งมีตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็วันพุธ ส่วนร้านค้าอื่นๆนะครับ เราก็สามารถไปใช้บริการได้ตรงนั้นก็เป็นชุมชนใหญ่ครับ อยู่บริเวณหน้าวัดปากช่องห่างจากเราเนี่ยก็เพียงแค่ 900 เมตรเท่านั้นเอง ในโซนนี้ก็จะมีคาเฟ่ร้านค้าหลายแหล่งเลยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น Kyoto Shi Cafe ครับ ห่างจากเราเนี่ยก็เพียงแค่ 1.8 กิโลเมตรเท่านั้น และถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปท่องเที่ยวครับ เราก็จะมีจุดเช็คอินอย่างอุทยานวัดหนองหอยห่างจากเราเนี่ยก็เพียงแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นครับ หรือ จะไปรับประทานอาหารหรือพักรีสอร์ทนะครับ ของเราเนี่ยห่างจากร้านอาหารอินเลยาก็เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เราเดินทางมาจากถนนเพชรเกษมครับบริเวณแยกเจดีย์หักก็เพียง 13 กิโลเมตรเท่านั้น และถ้าใครจะเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ผมว่าจากขนส่งสายใต้ใหม่ห่างจากเราเนี่ยก็เพียงแค่ 101 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ โดยที่แปลงนี้ติดถนนสาธารณะ 2 ด้านครับ ด้านหน้าหันทางด้านทิศใต้มีความกว้าง 39 เมตร ส่วนความลึกติดถนนสาธารณะหินคุกครับอยู่ที่ 27 เมตรครับ เนื้อที่อยู่ที่ 250 ตารางวา พร้อมบ้านและก็ร้านค้าที่แถมให้ทั้งสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆสำหรับประกอบกิจการนะครับ ในราคา 3,650,000 บาทเท่านั้นครับ อยู่ในเขตของอำเภอเมืองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ